มีลูกค้า request มาบอกว่า 3 บาทอาจจะยังไม่สะใจอยากขอ 2 บาทชมเพิ่มเติมอีกได้ไหมครับสำหรับลายโปร่งๆเอาซอคัดมาให้ดูเลยค่ะตามไปดูกันเลยนะคะสำหรับสร้อยคอลายเบนซ์มีทั้งเบนซ์เหลี่ยมแล้วก็เบนซ์แบบปกติค่ะน้ำหนัก 2 บาทแบบนี้จัดว่าเป็นโปร่งเล็กนะคะแล้วก็โปร่งใหญ่แบบเบาๆสำหรับลายเบนซ์ซึ่งเส้นนี้จะเป็นเส้นที่สั้นหน่อยนะคะถ้าเป็นแบบเบนซ์เหลี่ยมนะแล้วก็ลายต่อไปลายที่ซอสั่งทำชื่อว่าลายคริสติน่าคือเธอเป็นตำนานมากลายนี้นะคะสั่งทำมาค่อนข้างยากใส่แล้วดูสวยจึ้งตามมากๆถ้าใครไม่ลองนะคะบอกเลยว่าพลาดต้องเข้ามาลองดูค่ะว่าเหมาะหรือเปล่าเพราะว่าซอมองแล้วสวยมากจริงๆอีกลายนิยมก็คือลายคดกิจทรงเครื่องหรือว่าคดกิจแบบทับลายนะคะเอาซอไล่ให้ดูเลยว่ามีความแตกต่างกันใกล้เคียงกับอันไหนกันบ้างนี่คือตระกูลเดียวกันหมดเลยที่เป็นแบบปล้องกลมๆนะล้อแม็กซ์ ซึ่งล้อแม็กนะคะก็ถือว่ามีความนูนตรงขอบนะคะของแต่ละห่วงนะคะแล้วก็ซ้อนซ้อนซ้อนทับกันมีความแน่นนะคะระดับหนึ่งเลยทีเดียวและมีความยืดหยุ่นดีมากสองอันนี้นะคะจะเป็นลายเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นงานพ่นทรายนะคะเขาเรียกว่าคดกิจทรงเครื่องส่วนอีกด้านซ้ายนะคะจะเป็นคดกิจแบบทับลายที่เป็นแบบมันๆเงาๆนิดนึงนะคะก็จะมีความต่างแบบเบาๆเบาๆใครที่ผิวสองสีนะคะใส่แบบพ่นทรายก็จะดูจึ้งมากถือว่าเป็นลายโปร่งที่ดูดีเหมือน3และ4บาทเลยจากใครจะใส่ต้อนรับสงกรานต์ต้องจัดและลายต่อไปใครที่ชอบสีทองเข้ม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 แบบมันๆเงาเงาซอขอแนะนำลายนี้นะคะผ้าหวายซึ่งผ้าหวายเขาจะมีขั้นนะคะปล้องมาลุมนะคะเขาเรียกว่าปล้องมารุมแบบนี้นะคะคือขั้นปล้องให้แบบดูมี detail ว่าจะมาลายสไตล์แบบคลาสสิกก็คือเป็นลายคดกิจนะคะปกติเลยหรือว่าลายโซ่หรือว่าลายคอนกรีตนะคะเรียกยังไงแล้วแต่สะดวกเลยใดๆแล้วก็คือเป็นลายโปร่งที่ดูดีและยอดนิยมเช่นเดียวกันค่ะสามเส้นนี้จะเป็นตระกูลแบบทองสีเข้มสุกมันเงาเลยนะคะใครชอบแบบนั้นต้องจัดสไตล์แบบ3ห่วงนะคะ3ห่วงก็คือจะมีความแน่นโปร่งแต่แน่นน้ำหนัก2บาทก็จะมีการแบบของผู้หญิงนะอาจจะห้อยแบบประคำนะคะที่เป็นแบบว่าตุ้มๆนะคะเพิ่มขึ้นมาประอยู่ตรงบ่าแบบเบาๆนะคะเป็นหวายที่ขั้นแบบโอ่งแบบเบาๆนะคะขั้นโอ่งคือพัดขั้นปล้องกลมๆนะคะแบบสวยๆนะคะให้ประดับแบบพอกรุบกริบแบบดูมีอะไรสามเส้นนี้นะคะหลอกตาเนียนๆนะคะ3-5 บาทได้เลยจ้ะลายนี้คือฝรั่งฮิตมากเธอรู้กันหรือเปล่าว่าลายนี้เป็นลายโซ่ twist นะคะที่ดูดีมากฝรั่งนิยมใส่มากแบบไม่ยาวนะคะกำลังดีให้แบบเลยไหปลาร้าเลยอกมาอยู่เหนืออกนิดนึงคือดูเจิดมากลายนี้สำหรับคนที่ชอบความพิถีพิถันจัดจ้านนิดนึงนะคะ detail ของเส้นนี้เขาจะเยอะนะคะแล้วก็คือแน่นเลยไม่ต้องใส่อะไรใส่เครื่องประดับแบบเส้นเดียวจบต่อไปอีกลายนะคะเรียกว่าลายฝักข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีประดับด้วยปล้องกรุบกริบหรือเป็นเส้นเดี่ยวๆก็ดูดีเป็นงานทรายแบบเก๋ๆที่นิยมตลอดกาลสำหรับใครที่ชอบเป็นสไตล์แบบตุ้มๆแบบนี้นะจ๊ะบนเม็ดประคำก็ได้นะคะก็ดูดีเหมือนกันค่ะใครชอบสไตล์กลมๆก็มาลองที่หน้าร้านดูค่ะงานทรายกับงานขัดมันเงาแล้วแต่ความชอบความนิยมเลยนี่ก็คือน้ำหนัก2บาทลายโปร่งส่วนหนึ่งที่ซอคัดมาให้ชมค่ะ